ครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับกลุ่มแต่งแต่งแต้มฝันเราก็ ส่วนมากก็จะตื่นมาแล้วก็มา ที่รอบกองไฟ ที่ยังไม่ดับตั้งแต่เมื่อคืนนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสอง องศานะครับ
แล้วขับรถไปอยู่ลำปางแล้ว
แล้วเมื่อคืนนี้ อุณหภูมิน่าจะต่ำกว่าที่เก่ามา หนาวมากเลยครับ
ไม่เอาไม่เหลืออะไรเลย ทิ้งเนื้อนาตัว แต่ดีที่เขาเก็บไว้ ละลายอ่ะ พระเอกเล่นตัว เมื่อวานไออาร์ไม่รู้นึกว่ากล้องดิจิตอล
นี่คืออะไร
กดใหญ่เลย
กดยิกเลยฟิล์มหมด
หมด
มันก็ไม่เอะใจนะว่าเอ๊ะทำไมเรามองอะไรดูก็ไม่ได้อะไร
มันมีซูมพี่
เคยเห็นไอ้ธันวาราศีธนูอ่ะ
กล้องต้องเป็นแดนเซอร์ด้วยดิกล้องอ่ะ
พอยเท้า
เหมือนพวกเล่นมิวสิก
เปิดหมวกเลยพี่เปิดหมวกเลย
หมวกอยู่ไหนอ่ะเปิดหมวกเอาหมวกมาแบะหมวกไม้อ่ะ
เฮ้ยหมวกผมดีนะ ได้เยอะเลย
หน้าไอ้นั้นเคิร์ฟกว่าเพื่อนเลยหน้าเหลือง
เสียงเสียงไม่ออก
เออเราน่าจะไปสวนจตุจักรเนี่ย
แกไม่ได้ดีจริงเลย ไม่เปลี่ยนคีย์เลยเนี่ยเนียนเนียนต้องเปลี่ยน
นี่ไงนี่ไง
เปลี่ยนด้วยดิ
กัมมิเนอร์แบบมิเนอร์อยู่นี่
ไม่เปลี่ยนคอร์ด กำไม่เน
เน่เน่
หน้าตาอยู่อยู่ในวงคาราบาวอ่ะ คนหนึ่งอ่ะเห็นว่าเลยก็อ่ะ เออพี่เล็กอ่ะ หน้าตาเหมือนพี่เล็กคาราวานมากพี่คาราบาวมาก เนี่ย เออก๊อฟไว้หนวดแล้วขึ้นอย่างเงี้ยใช่เลย
พอแล้วลูกกลัวแล้ว
เอ้า
เอาแบบซึ้งๆยามเช้าซึ้งๆครับผม เหมือนควายเหมือนควายอะไรสักอย่าง
ควาย
ครับและต่อจากนี้ไป วงเราสามโทน แล้วก็มารวม
อ๋อคนละหนึ่งบาทนะครับ
ครับนี่ขนอมครับ ไทยไม่มีไป
ตรงไหนไม่อินไตไม่อยู่แล้ว
พูดเล่นครับเนี่ยเห็นไหมยังจำกันได้ครับผมคนนี้ยังจำกันได้ครับผม
เอาไม่ใช่ทิแท็กโทเหรอ
ของผมก็ เอ บี ครับผม อันนี้ A ครับผม B ครับน้ำหม้อครับผม ก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
เอบีนมอ
หลังจากไม่ได้ออกคอนเสิร์ตมานาน
โอ้ยเอาตัวหลุดมารวมกันด้วยนะ
แล้วเราก็มาฟังบทเพลงซึ้งๆกัน วันนี้ครับผม
มาดูกันเลย
ใช่ไหมครับคุณเอครับผม
ครับ คุณหม้อ
ครับผม คุณบีว่าไงครับ
สามโทน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณบี test test เสียงก่อนครับ
ดู test เสียง
โดโดโด
โดยครับโดย
เอาครับ
อันนี้เสียงไม่ออกนะ mixer mixer เช็คไมค์หน่อย
เธอไม่รู้หรอก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วต้องยกมือนะครับ ขอเสียงยกมือนะครับ
เสียงยกมือเสียงยกมือ
ขอเสียงด้วยครับและยกมือด้วย
คุยไม่เคลียร์
สายนั้นที่ทอดยาว
ไม่มี
รีวิว
มีรีวิวประกอบ
ของความเป็นจริง
อะไร เธอก็เป็นรีวิวของพี่เขาสิ
เออทำท่าเหมือนทำท่าเหมือนมีความสุขก็เล่นตึงตัง
อ๋อ เดี๋ยวกลางกลาง
มือดิ ไม่เอา ขอข้ามกองไฟด้วยนะ ขอข้ามกองไฟนะไปไม่ถึง
ครับ ไม่ต้องยื่นนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงครับไม่ต้องยื่นไม่ต้องยื่นครับ ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปให้จับมือ
บอยคานเข้าไปแล้วโชว์แต่มือเนี่ย โชว์แต่มือจับ เอา
ไอ้เคาะไปมันก็ไม่ได้เข้าจังหวะอะไร เป็นบทเพลงซึ้งๆสำหรับพวกเรา
เนี่ยพี่ต่อยคืนนี้พี่ต่อยก็เอาไอ้นั่นคุม อืม พลาสติกอ่ะ
เห็นกันไหมครับ
พี่ว่านะให้พี่เดียดีกว่า เพราะว่าพี่เดียบางมาก
เอาเนี้ยให้พี่เดียคุม ไม่พี่ก็คุมใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ
หยด น้ำยาก็ลงข้างบนมันไม่มีตัว
เดี๋ยวเอาพลาสติกคุม
เฮ้ยอะไรล่ะ วี ไอ พี อ่ะในนั้น
อามันขี้หนาว
ในนั้น วี ไอ พี ซื้อตั๋วแพงใช่ไหมน่ะ
เฮ้ย ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเสียงตบมือ
เสียงไม่เอาเอาตังค์ครับ
ก็เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวก็จะ
อยู่วงเดียวไหมเนี่ย
เราก็จะเอาเสียงซึ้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 งเข้าไปแล้วก็จะมาเป็นเพลงยาวครับผม
เอาช้างเพลงช้างได้ไหม
เพลงกองยาว
เอาพี่หม้อพี่หม้อครับ
ครับผม
พี่หม้อเพลงช้างดีกว่า
เราช้างนะฮะช้างนี่
เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันชัยภูมิจำได้ไหมครับ โอ้โหทำไมคุณจำ ไอ้ที่ช้างช้างช้าง อะไรเสียจามหน้าแม่กองอ่ะ ครับผม ครับผม ไม่ดีกว่าครับเพื่อเด็กๆแล้วเราทำได้ทุกอย่าง แต่เพื่อผู้ใหญ่เราก็ต้องทำให้เพื่อผู้ใหญ่ครับผม
ครับ
ร้องเพลงผู้ใหญ่ครับผม
พศสองพันห้าร้อยสี่
ผู้ใหญ่ลีอะครับ
ผู้ใหญ่ดีดีกอง
หาเพลงผู้ใหญ่เหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักพักให้ทางเรา
หาเพลง
พักผ่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพอได้เพลงแล้วเราก็จะมา จะเล่นอีกทีนึงขอบคุณครับคุณแม่ครับ ครับ นักร้องครับ
ลุงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ครับ เรารักกันทานกันได้ทุกคนนะครับ
กินเลยพี่
สงวนด้วยล่ะครับขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ นี่เหรอนี่นี่เหรอ ทำตามได้เหรอ เดี๋ยวซึ้งซึ้งซึ้งลง
เสียงพี่มันโทนใหญ่
ไม่ให้ประกาศเฉยๆไม่ร้อง
ครับ ต่อไปทุกๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าเมื่อวานเพิ่งผ่านมาคือวันอะไรนะครับ
วันอะไรครับพ่อ
วันพ่อครับผมและต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงซึ้งที่สุดนะครับ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ครับผม
แม่
อ๋อ
น้ำตาแม่
น้ำตาแม่ครับขอโทษครับผม ช่างโชคร้าย
ลูกชายทำตัวแหลกเหล
เออ
ว คบเพื่อนแล้ว
ได้วักเดียวครับ
เสพ คนเมา
จะไม่จบ
สูบกัญชา ดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง
มันเล่นดนตรีหรือมันเครียดอะไรวะ
เอาเล่นไลเบสเหรอพี่
ไอ้ใครไอ้เสื้อดำใช่ไหม
มันเครียดอะไรวะ
คนเล่นเบสส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเล่นไลเบสเล่นไลเบสนี่สองสาม
ไม่สนใจอะไร